แก Double J สุดจัดโอ้นึกไม่ได้ออกเลยถ้าไม่ เอ็ม วี มันจะแบบบ้าขนาดไหน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Nuttich นะคะ กลับมาเจอกันอีกแล้วกับคลิป Reaction เพลงค่ะ คือวันนี้นัทตั้งใจจะทำคลิปใช่ไหมคะ แต่ Energy เราแบบ drop มาก รู้สึกเหนื่อย ดังนั้นนัทต้องขออนุญาตเลือกเพลงที่นัทอ่านชื่อแล้วนัทต้องการจะทำนะคะ คือนัทอ่านคอมเมนต์ตลอดใช่ไหมคราวนี้นัทแบบเลื่อนเลื่อนเลื่อนเห็นชื่อเพลงที่นัทแบบรู้สึกแบบโอ๊ะอยากฟังนัทค่อยเลือกมาทำนะ อาจจะไม่ได้เรียงตามคิวให้ต้องขอโทษด้วยค่ะ ส่วนเพลงในวันนี้นะคะ นั่นก็คือเพลงที่ปล่อยมาจาก YOUNG J ค่ะ Drip Drop featuring กับ One Mil นัทจะบอกกันว่านัทชอบน้อง YOUNG J นะคะนัทเคยทำ reaction น้องไปแล้วแต่ว่าไฟล์หายนัทน่าจะทำโซนนักบิน วัน เอส ที featuring กับ YOUNG J นะคะ แต่ว่า reaction อะคือมันทำซ้ำไม่ได้ไง พอไฟล์มันหายมันก็คือหายไปเลย reaction มันคือต้องครั้งแรกเท่านั้น มันซ้ำไม่ได้อะ เราก็เลยถือโอกาสทำเพลงของ YOUNG J อีกนะคะ แล้วก็เพลงล่าสุดของ One Mil ที่เพื่อนๆขอมาถูกบล็อกนะคะ ตอนนี้นัททำเพลงจากค่ายใหญ่ๆไม่ได้เลย ไม่ว่าจะรัชโย Hype Train จี เอ็ม เอ็ม ยิ่งแล้วใหญ่นะคะ ไม่ได้เลย แล้วก็คงต้องกลับมา Underground กันใหม่ <laughs> ส่วนมากไปทำเพลงที่ค่อนข้างที่จะได้รับความนิยมเพราะคนขอเยอะเนาะ ตอนนี้กลับมาเพลงที่เราอยากฟังบ้างดีกว่า เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปฟังกันเลยนะคะ ฝากกด subscribe กันด้วยนะคะ อยู่เป็นเพื่อนฟังเพลงไปด้วยกันนานๆเนาะหนึ่งสองสาม
When I walk drip drop มึงต้องเช็คเช็ค always got that shit on มึงไม่ต้องเช็คให้มึงดูอยู่ที่หัวมันคือเพชร
บีท
I got hoes trying to call me for sex พวกกูหาเงินสกปรกเอามาล้างจนมันสะอาด
เพลดอะ
และตากูก็ยังคงตกแดกยาน้ำกันจนสว่างพวกกูคุยเรื่องตังค์มันปึกกลัวว่ายางรัดมันจะขาดขาแก๊งใน ready for ศึกเดี๋ยวพวกมึงได้ดับอนาถจับมึงฟาดมันหางกระเบนหน้ามึงยับมันขากางเกงบอกพวกมึงไม่ต้องมาเช็คเงินที่
แอมกลัวยางรัดขาดอะ
flex กูหามาเอง Shout to O side that's my O G Chains on me แต่ว่ากูไม่ได้ไป show me หลังจาก get เธอเสร็จ fade away เหมือนกูเป็นโควิดใช้ยาบรรเทาความเจ็บ numb the pain จนกูแทบ O D I need me money now motherfucker better pay me Racks keep coming in all this money drive me crazy กูจะยักษ์เขียวถ้ากู
โอ้ คังเขาเท่จัดเลยอะ
stone ถ้ากู lazy เธอบอกว่าเธอเสียว อยากให้กูเรียกเธอ baby เดี๋ยวพวกมึงไม่เขียว ถ้ากูมา you should taste me ถ้าพวกมึงไม่ไป ปล่อยกูไป ไม่ต้อง break me uh, I'm with one mil we popping pills playing two K we chill กูเป็นโคตรป่วย sipping lean เหมือนกับว่ากู ill On my way to riches กำลังสู้ trying to make a meal all that talking on the net you did that shit get you killed ช่างมึงถ้ามึง
โอ้ น้องเท่มากเลยอะ
soft I been thugging I don't care how you feel ถามเพื่อนกู I keep one hundred พวกมึงใจประซิวพวกมึงไม่เท่าไหร่ดูเสื้อผ้าที่กูใส่ We getting money for real มึงได้หายตัวมึงไม่ต้องกลัว ส่งไม่ hidden hill Walk drip drop มึงต้องเช็คเช็คเช็ค Always got that shit เอามึงไม่ต้องเช็คไม่ต้องเช็คให้มึงดูอยู่ที่หัวมันคือเพชรเอ้ยเอ้ย I got hoes tryna call me for sex เอ้ยพวกกูหาเงินสกปรกเอามาล้างจนมันสะอาดและตากูก็ยังคงตก
เอ้ยเดี๋ยวก็จำได้แล้ว นะ เอามาล้างให้มันสะอาด
แดกยาน้ำกันจนสว่าง พวกกูคุยเรื่องตังค์มันปึกกลัวว่ายางรัดมันจะขาด My gang they ready for ศึก เดี๋ยวพวกมึงได้ดับอนาถ
พวกกูนั้น ready for ศึก ไปเอาปืนมาทำความสะอาด Bitch I'm geeked up I'm on beast mode เขานึกว่ากูเป็นตัวประหลาด
เอ้าวันมิว
Bitch I came up from the dirt ตอนนี้เสื้อผ้ากูสะอาด Yeah ไม่ต้องเรียกกูว่า Bruce Wayne กูเป็นฮีโร่ได้ทุกเวลา Yeah กูคิดว่ากูไฮจัดนึกว่าอัดเพลงบนอวกาศ
ไม่ต้องเรียกว่าบรูซเวย์นอะ
Yeah กูไม่สนควายอะไรแต่กูสนใจแค่แบงค์พันบาท Yeah กูคือราชาของใต้ดินกูไม่ต้องทำหรอกเพลงตลาด
เออ
Yeah กูมีกระเป๋าโกยาและกระเป๋ากูเต็มไปด้วยกระดาษ
ราชาใต้ดิน
กระเป๋าลุยหกหมื่นกว่า กูนั้นไม่ธรรมดา กูไม่ใช่พวกดาราแต่กูเป็นมนุษย์ต่างดาว กูยังเป็น
เขา
talk of the town คนยังเปรียบเทียบกันเลือกสาว
จูนเสียงให้มันเป็นแบบนั้นอะ
Studio session อีกยาว อยู่ในเกมกูไม่มีฟาว Yeah What you gonna do when you got all the racks กูเอาไปแท็กูเอาไปช้อปปิ้งไม่ต้องสงสัยทำไมกูนั้นมีบอลแมน Yeah
ว่าแม่
นี่มันคือ walk ที่กูซีไม่ใช่ coffee Girlfriend she giving me sloppy and toppy สถานการณ์เข้าหากันเอง no that's not me
When I walk drip drop มึงต้องเช็คเช็คเช็ค
โอ้ no that's not me
Always got that shit เอามึงไม่ต้องเช็คไม่ต้องเช็คให้มึงดูอยู่ที่หัวมันคือเพชร
บางคนอาจจะรำคาญเวลานัทชอบเลียนเสียงนะคะแต่ มันเป็นความชอบของนัท
I got hoes tryna call me for sex พวกกูหาเงินสกปรก เอามาล้างจนมันสะอาดและตากูก็ยังคงตกแดกยาน้ำกันจนสว่างพวกกูคุยเรื่องตังค์มันปึกกลัวว่ายางรัดมันจะขาด
เอามาล้างจนมันสะอาด แต่แกน้ำกันจนสว่าง อู้อู้ จำได้มากเลยอะ
My gang they ready for ศึกเดี๋ยวพวกมึงได้ดับอนาถ
เออแม่งติดหูจัด ตื่นเลยตื่นเต้นแล้วตอนเนี้ยชอบ YOUNG JA โอ้ยเอ็นดูหนูลูกเท่มากแก Double J สุดจัดโอ้นึกไม่ได้ออกเลยถ้าไม่ เอ็ม วี มันจะแบบบ้าขนาดไหนก็คือดังโคตรจะ lit อ่ะอันเนี้ยเพิ่งรู้ตัวตอนตัดวิดีโอว่าตัวเองอ่ะชอบ <laughs> เลียนเสียงตามเลียนสำเนียงตามตอนฟังแล้วแบบชอบคำไหนเงี้ยเพราะคนรำคาญต้องขอโทษด้วยนะคะคือมันเหมือนเรานัดอะเรียนภาษาอังกฤษจากการแบบ shadow talk ตลอดอะคือเรียนอย่างนี้มาหลายปีแล้วมันเลยมันติดเป็นนิสัยอะเวลาเห็นคำอะไรที่แบบเท่อยากพูดก็จะพูดตามด้วย inner อะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบถ้ารำคาญต้องขอโทษด้วยนะคะเฮ้ยแบบ beat โคตร trap อะแล้ว beat ขึ้นแบบตึ๊ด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 ใช่ปะวะจะให้นัดแกะนะคือแกะไม่หมดนะว่าเนื้อเป็นอะไรบ้างแต่ตัวพันที่จับได้อะคือชัดอยู่แล้วฟังเข้าใจแล้วเท่ด้วยเฮ้ยวันเมลแบบเคมีเขาดีมากอะมันไปทางเดียวกันมันจะบอกว่านัทเสียดายเพลงไรของ โอ จี Bobby กับวันมิวมากเพลงนั้นก็คือโคตรเคมีดีมากแล้วลงไม่ได้ทุกคนคนอดเห็นนัดวีดอะนัดวีดขั้นสุด โอ จี Bobby หนึ่งวันมิวหนึ่งพรบานิโนหนึ่ง อดค่ะทุกคน ส่งเมลก็แล้ว ทักแชทก็แล้ว อะไรก็แล้วก็ยังปลดบล็อกไม่ได้ บ่นหน่อยละกันวิท่อนที่บอกไม่ต้องเรียกกูบรูซเวย์นคือเท่มากเลยนะ และทำไมไม่รู้ทำไมท่อนจับมึงฟาดมันห่างกระเบนถึงอยู่ในหูนะก็ไม่รู้ หน้ามึงยับเหมือนขากางเกง <laughs> เอออยากขำอ่ะนั่นคืออารมณ์ดีขึ้นเลยนะคะ ดีจังเลยที่เลือกเพลงนี้เป็นเพลงเปิด คืนนี้เป็นอัลบั้มใหม่ใช่ไหมคะของ YOUNG J เอาแล้วไง reaction อัลบั้มอีกแล้วเหรอ บอกตัวเอง calm down นะจ๊ะ คือแอบมองออกไกลๆนะ ถ้าไม่ใช่ต้องขอโทษด้วยนะคะรู้สึกว่าน้องน่าจะมี One Mil เป็นไอดอล แต่นั้นไม่ได้พูดว่าสไตล์น้องเหมือนหรืออะไรนะ แล้วก็รู้สึกว่าน้องก็หาจุดยืนของตัวเองถูกอะโอเคค่ะ ขอบคุณที่ดูกันมาถึงตรงนี้นะคะ ใครอยากขอเพลงอะไรก็ลองคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะ ต้องใช้คำว่าลองแล้วเพราะว่า <laughs> บางทีเพลงก็ทำไม่ได้ บางทีเพลงก็ฟังไปแล้ว บางทีก็ทำตามใจเกินไปต้องขอโทษด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ ฝากกด subscribe กันด้วยนะคะ อยู่เพื่อฟังเพลงไปด้วยกันนานๆ